สวัสดีครับพบกับพ่อไอสารเหลียวต้นนะครับตอนที่ลูกค้าดูอยู่นี้คือรถสายทำมาหากินนะครับหรือว่ารถตอนเดียวนั่นเองนะครับรถคันนี้ครับปี สองพันสิบห้า ครับพี่แต่เด็ดกว่านั้นคือไมล์เพียง สามสี่ หมื่นแค่นั้นครับผมคันนี้บอกเลยว่าวิ่งน้อยมากสภาพไร้ตำหนิตรงนี้ครับแล้วคันนี้ครับมาพร้อมโปรเปต่อไม่รอแล้วนะแล้วคันนี้ครับบอกเลยว่าพิเศษมากๆเพราะอะไรรู้เปล่าครับคุณลูกค้าราคานะครับแบบตัดสดเน็ตๆไม่รวมแวตอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ครับบอกเลยว่าโคตรของโคตรคุ้มค่าในตรงนี้นะครับคันนี้นะครับถ้าซื้อผ่อนนะครับค่างวดอยู่ที่ หกพัน กว่าบาทแค่นั้นเองแถมรับเงินกลับบ้านอีก สามหมื่น บาทครับและปีนี้ไม่ต้องผ่อนฟังไม่ผิดหรอกครับ หกพัน กว่าบาทเนี่ยปีนี้ผมผ่อนให้ลูกค้าไม่ต้องผ่อนครับผมมาดูกันบ้างนะครับว่า Isuzu D-Max ปี สองพันสิบห้า ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยครับผมให้ดูที่ห้องเครื่องก่อนเลยนะครับว่าเด็ดขนาดไหนนะครับนี่ครับคุณลูกค้าบอกเลยว่าสภาพเหมือนใหม่นะบอกเลยว่าไร้ตำหนิจริงๆนะครับรถของเราไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่นะครับถ้ามียินดีซื้อคืนนะครับผมรับผิดชอบทุกอย่างนะครับแล้วมีโปรหมดเลยก็คือแถมค่าจัดค่าโอนภาษีพรบแถมให้หมดนะครับพี่แล้วคันนี้คุณลูกค้าในเรื่องของระบบหลังการขายนะครับต้องขอชี้แจงนี้ว่าถ้ารถมีปัญหานะครับของเรามีเจ้าที่ดูแลถึงที่ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศให้เลยนะครับผมในเรื่องของ body นะครับรอบคันคือสภาพแบบว่าสวยมากแล้วมาพร้อมกับสีขาวนะครับแล้วรถคันนี้ครับบอกเลยว่าตอนเดียวสภาพนี้หายากมากนะพี่แล้ววิ่งน้อยอย่างนี้ผมบอกเลยว่ามานานๆทีนะครับแล้วใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวอยู่ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่างวด หกพัน กว่าบาทรับเงินกลับบ้าน สามหมื่น บาทหรือปีนี้ไม่ต้องผ่อนอีกด้วยนะครับตรงนี้นะให้ดูสภาพภายในครับกับความสวยของคันนี้นะนี่ครับสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องไปเลยบอกเลยว่าเครื่องเงียบมากครับเข็มไมล์อยู่ที่ สามหมื่นสี่พัน โลเองนะครับรถห้าปีวิ่งปีละวัน แปดพัน นะครับคุณลูกค้าโอ้โห รถสวยอย่างนี้เนี่ยหายากนะผมบอกเลยนะครับใครที่กำลังมองหารถตอนเดียวไว้แบบขนของไปทำมาหากินห้ามพลาดกันเด็ดขาดนะครับสำหรับคันนี้นะเหมือนเดิมครับถ้าสนใจคันนี้นะครับเข้ามาติดต่อทีมงานป๊อปอายได้เลยนะครับหรือโทรนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ สี่ นะครับนี่ครับผม Isuzu D-Max ปี สองพันสิบห้า เข็มไมล์เพียง สามหมื่นสี่พัน โลนะครับคันนี้ครับซื้อตัดสดเน็ตๆไปเลย สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทหรือซื้อผ่อนรับเงินกลับบ้าน สามหมื่น บาทยังไม่พอนะครับงวดเพียง หกพัน กว่าบาทแถมปีนี้ไม่ต้องผ่อนผมผ่อนให้นะครับกับโปรเปต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกเราครับผมสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้